อุทยานธรณีสุพรรณบุรี จัดตั้งเป็นอุทยานธรณีระดับท้องถิ่น และแต่งตั้งคณะทำงานอุทยานธรณีจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันมีขอบเขตครอบคลุมแหล่งธรณีวิทยา แหล่งธรรมชาติวิทยา แหล่งโบราณคดีและวัฒนธรรมในพื้นที่อำเภออู่ทอง และพื้นที่ใกล้เคียง แหล่งธรณีวิทยาที่มีความโดดเด่นทางด้านธรณีสันฐาน และธรณีโครงสร้าง ประกอบด้วย สวนหินภูหางนาค มีแหล่งธรณีสันฐานประเภทถ้ำ ได้แก่ ถ้ำหลวงพ่อปู่ใหญ่ เป็นถ้ำที่เกิดในหินปูน เกิดจากการยุบตัวของชั้นหินปูน ตามแนวแตกในชั้นหินและรอยเลื่อนที่ตัดผ่านชั้นหิน ต่อมาเมื่อน้ำฝนที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ได้ไหลซึมมาตามรอยแตกและรอยเลื่อน โดยมีการทำปฏิกิริยากับหินปูน และตกตะกอนเป็นแร่แคลไซต์ ในลักษณะของหินงอกและหินย้อย จุดเด่นที่สำคัญของสวนหินพุหางนาค ประกอบด้วย แหล่งธรณีสันฐานที่มีรูปร่างแปลกตา ซึ่งเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติ ที่เป็นอัตลักษณ์ของสวนหินพุหางนาค แสดงลักษณะของหินปูนรูปร่างต่างๆ ที่เกิดจากการผุพังและกัดกร่อนตามธรรมชาติ โดยอิทธิพลของกระแสน้ำและกระแสลม ได้แก่ หินที่มีชื่อว่า พญาวานรเฝ้าเมืองลับแล หินย้อยปลาเทศบาล ประตูเมืองลับแล หินซ้อนคล้ายแม่และลูกปลาวาฬ สะพานหินธรรมชาติ หัวใจแห่งภูผา เก้าอี้บัลลังก์ฮ่องเต้ นอกจากนี้ สวนหินภูหางนาค ยังพบลักษณะธรณีโครงสร้าง ที่เรียกว่า รอยคดโค้ง เกิดจากการถูกบีบอัดของชั้นหินให้คดโค้ง ในขณะที่ชั้นหินอยู่ในสภาพอ่อนนิ่ม มีลักษณะเคลื่อนไหวและยืดได้ จึงทำให้ชั้นหินสามารถบิดไปมา โก่งงอหรือพับงอได้ พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง ลักษณะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาหิน ตั้งอยู่ใกล้วัดเขาทำเทียม ณ พุทธมหาสถานเมืองโบราณอู่ทอง อำเภออู่ทอง ลักษณะธรณีวิทยา ประกอบด้วยหินปูนที่มีเนื้อดินแทรกสลับ บางบริเวณมีการแปรสภาพ เนื่องจากการแทรกดันของหินอัคนี มีแนวรอยแตกหลายแนว ลานหินและหินตั้งวัดเขาพระ ตั้งอยู่ในพื้นที่วัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม เป็นหินปูนที่มีเนื้อดินแทรกสลับ พบเป็นลักษณะหินตั้งและลานหินที่แสดงลักษณะทางธรณีวิทยา น้ำตกพุม่วง ซึ่งมีชื่อปรากฏอยู่ในวรรณกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผน มีทั้งหมด ห้า ชั้น พื้นที่ประกอบด้วยหินปูนที่แสดงลักษณะเด่นทางธรณีวิทยา และมีก้อนหินน้อยหินใหญ่วางสลับอยู่เรียงรายทั่วบริเวณ แหล่งธรรมชาติวิทยาที่มีความโดดเด่น ได้แก่ วนอุทยานพุม่วง เป็นป่าเบญจพรรณ ซึ่งพันธุ์ไม้ที่พบได้แก่ กระเช้า ตะโก พุด โมกมัน มะกอกป่า มะม่วงหัวแมลงวัน กระพี้จั่น ปรง จันขาว สัตว์ป่าที่พบได้แก่ ไก่ป่า กระรอก กระแต กระต่ายป่า หมาป่า อีเห็น และนกชนิดต่างๆ แหล่งโบราณคดีและวัฒนธรรม ได้แก่ คอกช้างดินสมัยทวารวดี อายุราว หนึ่งพันห้าร้อย ปี และฐานวิหารศิลาแลงสมัยทวารวดี สันนิษฐานว่าใช้เป็นที่สำหรับกษัตริย์ทำพิธีบวงสรวงสังเวย เพื่อคล้องช้างป่า วัดเขาถ้ำเสือ พุทธสถานศักดิ์สิทธิ์ ถิ่นกำเนิดกรุพระถ้ำเสือ หนึ่งในพระเครื่องชื่อก้องของเมืองไทย เมืองโบราณอู่ทอง จากการศึกษาทางโบราณคดีทราบว่า เมืองโบราณอู่ทอง มีมนุษย์อยู่อาศัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว โดยได้พบหลักฐานประเภทขวาน หินขัด ลูกปัด ภาชนะดินเผา เหล็กในสำหรับปั่นด้าย ขวานสำริด ฉมวก หอก และเครื่องมือเครื่องใช้โลหะอื่นๆ แหล่งวัฒนธรรมเพลงพื้นบ้าน ที่มีความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักระดับประเทศ ได้แก่ เพลงฉ่อย เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเรือ และเพลงอีแซว
เอชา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 หน่อยแม่ ขอบคุณรัฐบาล มีนโยบายให้ไทยร่วมพิทักษ์เอกลักษณ์เอกราชวัฒนธรรมของชาติ
นอกจากนี้ อุทยานธรณีสุพรรณบุรี ยังมีแหล่งเรียนรู้ด้านอุทยานธรณีและธรณีวิทยา ที่สามารถเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ ของนักเรียน นักศึกษา และประชาชนที่สนใจ อีกทั้งมีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ที่เชื่อมโยงกับอุทยานธรณีหลากหลายผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นแหล่งส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาอย่างยั่งยืน